สแกนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็อาจจะปฏิเสธบอกหรือว่าบอกลูกค้าไปว่าโอเคที่ร้านของเราเนี่ยมี only cash please อ่าสมมติกรณีร้านร้านของเราเนี่ยรับแต่เงินสดเท่านั้นเออเพิงส้มตำของเราอย่างเงี้ย <laughs> ตำส้มตำเพิงส้มตำของเราเนี่ยรับเงินสด only ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่า only cash อ่า only cash ก็แปลว่ารับเงินสดอย่างเดียวจ้า อย่างนี้นะคะ เป็นไง ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยทุกคนไปซื้อของซื้ออะไรนะคะ ซื้อเสื้อผ้า สนทนาอ่าตั้งแต่เราไปเลือกซื้อเลือกซื้อเสร็จ ถามความต้องการแบบเฉพาะเจาะจงเข้าไป เอาไซส์ไหนสีไหนคะ ลูกค้าบางทีเล็กไปใหญ่ไปพูดยังไงใช่ไหมคะว่ามันเล็กไปเอาเอาแบบใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหมพูดแบบไหน แล้วก็เวลาเราจะชำระเงิน เราก็จะต้องพูดยังไงนะคะ ยอดเงินทั้งหมด the total is ตามด้วยยอดเงินรวมทั้งหมด หรือถ้าอาจจะถามวิธีการจ่ายเงิน ก็จะถามไปว่า pay by cash or mobile banking or credit card อย่างเงี้ยคุณคุณลูกค้าก็เลือกเอานะจ๊ะว่าจะจ่ายแบบไหน แต่ถ้าถ้าทางร้านของเราเนี่ยเขาจะมาสแกนจ่ายแล้วไอ้เราก็โอ้ย oh sorry only cash please ก็คือแบบว่าอ๋อขอโทษนะคะทางร้านของเราเนี่ยไม่รับไม่รับแบบแบบอื่นก็คือรับแต่เงินสดอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ทีนี้ตัวอย่าง teacher จะยกตัวอย่างบทสนทนาให้นักศึกษาดูหนึ่งบทสนทนา แล้วต่อจากนี้ teacher ก็จะให้นักศึกษาแบบแบ่งกลุ่มกันสร้างบทสนทนาให้มาซื้อสิ่งของที่อยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ของ teacher นะคะอ่าเดี๋ยวดูดูดูนะ ดูนะว่า teacher จะยกตัวอย่างบทสนทนาแบบไหนให้นักศึกษาดูเนี่ยโอเค อันนี้ A นี่ก็คือคนแรกนะ คนแรกชื่อ A teacher ตั้งชื่อว่าเขาให้เขาเป็น A ละกันอ่าคน A นี้พูดมาว่า Good morning, may I help you? อ่าแสดงว่า A นี่เป็นเจ้าของร้านหรือเป็นเป็น customer เป็นลูกค้าคะ
Shopkeeper
เจ้าของร้านใช่ไหมถูกต้องก็คือมาเสนอขอความเสนอให้ความช่วยเหลือใช่ไหมคะ Good morning, may I help you?
A นี่พูดว่ามีอะไรจะให้ช่วยไหมเนาะ อ่า เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของร้าน อ่า ทีนี้ตัว B บทสนทนา B เขาก็เลยพูดว่า I would like to get a jacket like this one. อันนี้ต้องเป็นลูกค้าใช่ไหมนักศึกษา B เนี่ยเขาเป็นลูกค้า เขาก็ต้องมาแล้ว I would like ก็คือคำว่า I would like เนี่ยมันหมายความว่า ฉันต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามด้วยสิ่งที่ต้องการ แต่ว่าในประโยคนี้เนี่ย I would like to get a jacket like this one เอาถึงตรงนี้ก่อนนะ ถึง this one นี้ก่อนก็คือ ฉันต้องการที่จะซื้ออะไรเนี่ย เสื้ออะไรคะเนี่ย แจ็คเก็ตเนี่ย ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตนั่นแหละ เสื้อเหมือนเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ เสื้อนอกเนาะ เสื้อคลุมข้างนอกแบบเนี้ย I would like to get a jacket like this ก็หมายความว่า teacher ก็เนี่ย teacher อยากจะได้แบบนี้อีก แต่ว่าตัวเป็นแบบแบบอื่นก็เลยแบบเนี่ยยกตัวอย่างแบบเนี้ย I would like a jacket like this อันนี้นะคะ ก็คือเนี่ยตอนนี้ teacher กำลัง present จะเอาเสื้อตัวเนี้ยแบบแบบทำนองเนี้ยนะคะอ่า but but I don't like ดูต่อนะ but I don't like the color แต่ว่าอะไรคะ ฉันฉันต้องการแบบนี้แหละแจ็คเก็ต แต่ว่าฉัน I don't like I don't like ใครรู้แปลว่าอะไร
ไม่ชอบสี
ไม่ชอบ ถูกต้อง ถูกต้อง โอ้โห นักศึกษาเก่งมาก I don't like this color ก็คือแต่ว่าไม่ชอบสีนี้น่ะ อ่า Do you have a black one? อ้าว แล้วคุณคุณพอจะมีสีดำไหม นั่นเอง โอเค ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยเขามาเขาพูดสนทนากับตัวเจ้าของร้านแล้วแหละว่า โอเคต้องการที่จะได้เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าไม่สนใจสี ไม่ไม่ชอบสีที่ว่าเนี่ยที่เราเห็นอยู่ แต่ก็เลยถามว่าอยากจะได้แบบสีดำจะมีไหมใช่ไหมคะทำนองนี้นะ ทีนี้ตัวเจ้าของร้านเขาก็เลยบอกว่า Just a moment, please. I will look for it. คำว่า just a moment, please. I will look for it อันนี้แปลว่าอะไร ใครตอบได้
รอสักครู่
น่าจะแปลว่าอะไร เดาก็ได้นะ
รอสักครู่
ทางนี้ทางนี้บอกว่ารอสักครู่
ครับ
อ่า
ได้ยิน
แปลว่ารอสักครู่นะคะ ทางนี้บอกว่ารอสักครู่หนึ่ง แล้วก็อะไรนะคะ I will I will look for it แปลว่าอะไร อะไรนะคะ อ๋อ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ก็คือเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูให้ใช่ไหม ถ้าถ้าพูดเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆก็คือใช่แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมนักศึกษาเวลาเราเป็นเจ้าของร้านอ่ะ เราก็พูดเพราะๆหน่อยนะ เออ please คำว่า please เนี่ยเป็นการแสดงความสุภาพนะคะว่ารอสักครู่นะคะ just a moment please รอสักครู่นะคะ I will look for it เดี๋ยวจะไปหาให้นะคะสักครู่หนึ่งเออ นี่ก็คือเจ้าของร้านก็สุภาพเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้ ก็คือแปลว่าอย่างนี้นะคะ just a moment please I will look for it อ่ะโอเค ทางทางเอ่อตัวคนลูกค้าก็เลยบอกว่า โอเค ขอบคุณมาก ใช่ไหมคะ โอเค thanks อ่า ต่อไป โอเค หายไปไปหามาแล้ว พอไปหามาแล้ว เจ้าของร้านก็เลยออกมาจ้ะ Here you are a black one. Here you are a black one ก็คือเป็นไง มากับเสื้อสีอะไรแล้วจ๊ะ มากับเสื้อสีดำแล้วใช่ไหม หายเข้าไปแล้ว หายไปไปไปหามาแล้วจ้ะ แล้วก็เดินออกมา Here you are a black one ถือเสื้อดำออกมาใช่ไหมนักศึกษา โอเค Here you are a black one โอเค ถือเสื้อสีดำมาแล้วจ้า ถือมาแล้วเป็นยังไงล่ะ เอาไหมทีนี้ <laughs> รับไหมจ๊ะ ลูกค้ารับไหม โอเค ลูกค้าก็เลยบอกว่า thank you may I try it on อ่ะ thank you may I try it on แปลว่าอะไรจ๊ะ May I try it on
ลองใส่ดูประมาณ
อุ้ยอ้าวมีคนตอบถูก
เดี๋ยวจะลองใส่ดู
เอาเอาชัดๆหน่อยสิคะ นักศึกษา นักศึกษาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ Thank you may I try it on
เออขอบคุณเดี๋ยวให้ฉันลองลองใส่ดูนะคะ
อ่า เก่งมากค่ะ ก็คืออาตบมือหน่อยนะคะ ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย นักศึกษาท่านนี้ตอบถูกค่ะ บอกว่าขอบคุณมากๆ May I try it on May I try it on แปลว่า ขอ ขอฉันลองใส่หน่อยได้ไหม ประมาณนี้นะคะ May I try it on ขอลองใส่หน่อย แล้วทีนี้ตัวของทางร้านให้ใส่ไหม ก็สามารถลองได้นะคะ ก็อาจจะพูดว่า โอเค certainly นั่นเอง certainly go ahead อันนี้มันแปลว่า โอเค ได้แน่นอนนะคะ certainly certainly แปลว่า
ได้นะ
ได้อย่างแน่นอนเลยครับ อ่า go ahead เชิญทางนี้เลย เชิญทางนี้เลย อาจจะแบบว่ามีห้องลองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สถานการณ์เนาะ
ถ่ายออนไลน์เหรอหรือยังไง
ให้ให้ขอลองใส่หน่อยได้ไหม แล้วก็แบบ certainly go ahead
ถ่ายลงออนไลน์ครับถ่ายลงยู ทูบครับ
อ๋อเหรอโอ้เอางั้นเหรอ
โอเค sir go ahead ก็คือแบบอ่าเชิญมาที่ห้องห้องลองอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
เพราะว่าครูอนุญาตแล้วครับ
ไปช่องทั่วไปหรือยังไง
นะคะ อันนี้เป็นโอเคนี่คือตัวอย่าง
เป็นช่องที่ของผมเอง
เอ้า
บทสนทนาที่ teacher ยกตัวอย่างมา
เราเราจะรับได้ไง
ฮะ
เราจะดูได้ไงถ้าเป็นเรา
ให้ดูนะ ก็คือเป็นการกล่าวทักทายปุ๊บ
เราจะดูได้ยังไง
แล้ว
เอาลงครับ
ลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าก็พูดไปนะคะ
เขา on เขาส่งเขาส่งลงไป on เลยแหม
แล้วอันนี้ก็พอพอ
อ๋อ
คัดปุ๊บส่ง
ต้องการปุ๊บได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็เลย
นี่ก็เป็นสาธารณะ
เพราะ
ไปขอลองใส่ใช่ไหม
ถ้าสาธารณะสิปล่อยเป็นมื้อครับผมสิปล่อยเป็นมื้อ
ประโยคสนทนาตรงนี้ก็คือเป็นเมื่อ
อ๋อ
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสิปล่อยคลิปหนึ่ง
พอขอลองใส่ปุ๊บก็อ่ะโอเคไป
อ๋อ
เพราะสิเฮ็ดเป็นสต็อกพร้อม
ทดลองอะไรก็ว่าไป
อ๋อ
ต่อมาเนี่ยทีนี้
อันนี้ก็ยังสิ
ก็ดีจะได้รู้ภาษา
teacher ก็เลยจะให้โจทย์นักศึกษานะคะ แบ่งกลุ่ม
สิออนไลน์เดือนอันนี้
คุณครูคุณครูสุธรรมาคะเอาเป็นกี่กลุ่มดีคะ
คลิปนี้สิออนไลน์ ธันวา เพราะผมถ่ายถ่ายไปช็อปช็อปแล้วตั้งแต่มื้อแรกพู้น
สามเนาะ ตอนนี้กี่คนดีหนึ่งสอง
สี่คนก็แต่หลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่
กลุ่มละห้าคน
teacher จะให้นักศึกษาเนี่ย เดี๋ยวนะ โจทย์โจทย์ของเรา เอากี่ โจทย์ของเราเนี่ยก็คือว่าจะให้นักศึกษาทำบทสนทนา เกี่ยวกับร้านขายเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ดูสิ่งของเสื้อผ้านะ อยู่ตรงนี้ให้สนทนา teacher ขอสิบประโยคสิบประโยคก็หมายความว่าแบบ Good morning may I help you ก็หนึ่งแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้คนที่ตอบมาก็สองแล้ว สนทนากันสักห้าประโยครับกันอย่างเงี้ย รวมเป็นสิบใช่ไหมคะ อ่า ให้สนทนาเกี่ยวกับการซื้อขายเสื้อผ้าที่อยู่มุมนี้นะจ๊ะ ให้ช่วยกันคิดบทสนทนานะ ขอสิบประโยคนะคะ แล้วก็มา present กันให้คนหนึ่งแสดงเป็นคนขาย แล้วก็ให้คนหนึ่งแสดงเป็นคนซื้อนะคะ แล้วก็มาหยิบอะไรตามที่พวกเราแต่งบทสนทนากัน อ่า เอาแบบนี้นะ อันนี้ขอเป็นสักกี่คนเนาะทั้งหมดตอนนี้หนึ่งสองสามสิบ
ป๊าดหาเสียงเบิด
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดก็เยอะอยู่นะนักศึกษา
ผมนี่
เอาเป็น
ผมก็ขอตัวเลย
สองกลุ่มไม่ได้หรอกสองกลุ่มเยอะไป
เอาเอาสักจ๋า
บิดานักศึกษามานั่งฟัง
ค่ะ ก็ร่วมร่วมร่วมด้วยนะคะ <laughs> ร่วมร่วมคิดบทสนทนาด้วยหน่อยนะ อ่า เอาเป็นสัก สี่กลุ่มดีไหม น้อยไปไหม คือสี่กลุ่ม ตอนนี้มันมียี่สิบ ยี่สิบคนกลุ่มละห้าคนไหวไหมนักศึกษา ห้าคนช่วยกันคิดบทสนทนา หรือจะเอาแค่สามกลุ่ม ช่วยกันหลายๆคนหน่อย เออ ก็กลุ่มละเจ็ดคนนะ
ช่วยๆกันหลายๆคนครับครับ
ช่วยกัน โอเค อ่ะอ่ะเอาสามกลุ่มแล้วกันนะคะ สามกลุ่ม ก็ตกกลุ่มละประมาณเจ็ดคนเนาะ teacher นับได้ยี่สิบเอ็ดคนน่ะ ตกกลุ่มละเจ็ด อ่า เฉลี่ยประมาณนี้แหละก็ช่วยกันนะคะ อ่า คิดบทสนทนาเกี่ยวกับมาซื้อสิ่งของตรงนี้นะ มีตัวนี้มี skirt มี trouser แล้วก็มี shirt แล้วก็ดู color ให้ดีนะคะ เอาสิ่งของที่อยู่ในนี้นะมาซื้อขายกันนะจ๊ะ แล้วก็มาแสดงบทบาทสมมุติตามที่ทุกคนแต่งนะ อ่า แต่งบทสนทนาสีอะไรยังไงนะคะ ช่วยกันคิดนะคะ อ่ะ จับกลุ่มเลยจ้า กลุ่มละประมาณ หกถึงเจ็ด คนนี่แหละ